อ๋อครับมื้อนี้ลมแห้งอีหลีมื้อนี้ฝนก็ครึมๆฟ้าครึมฝนครับมื้อนี้ แล้วแต่สิเฮ็ดไปครับ มื้อนี้ได้มือปืนยิงครับ มาดำน้ำ ยิงปลาครับ แต่ว่าบ่ได้ลงน้ำหรอกครับ ลมแห้งนะ น้ำที่เหลือที่มันมีอุปกรณ์นะ เพราะเป็นแกลลอนนะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับข้างหน้า ฝนตกเบิดมื้อครับ ลมก็สิเสียงดังแฮงแน่ครับ ลมเสียงดังแฮงนะครับ ลงไปแล้วก็ถ่าเบิ่งผลงานครับ ว่าสิได้ปลาอิหยังนะครับ มันสิได้ปลาอิหยังมาเนี่ยนะครับ มืออาชีพเพิ่นนะครับ โอ้ โอ้ คือมีเขื่อนสิรินธรครับ ยิงปลาใหญ่ครับ ถ่าเบิ่งครับ ถ่าเบิ่ง โอ้ย ได้แล่นเลยหมด ไปยังละหลุดบ่ ทำสายบ่ ลมก็แฮงครับ เสียงลมแฮงอีหลี ว่า อ๋อ แม่นมันติดแล้วบ่ ฟ้าผ่าเด้อ จังใดบ่เนี่ย บ่หมานเนี่ย ทรงเบิ่งทรงนี่ เบ็ดคันนี้สิบ่หมานครับ ลองลักษณะนี้ครับ
ว่าแต่กัน เอาไว้ข้างกองไฟนอนน่ะ รับไฟไหม้
ไฟเผาเลย <laughs> บ่หมานครับ ก็เลยถิ่มเลย <laughs> เผาเลยนี่ ได้บ่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ บ่ผ่าน <laughs> ลมก็แฮงครับ ลมก็แฮง
มีปลา สายมีปลา
โอ้ <laughs> มาบ่ถึกมือดีครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ เนาะ เอา ครับ สงสัยติดปลาหน่อย โอ้สิกู้เมื่อ มื้อนี้บ่หมานที่ดีครับมื้อนี้มาหาปลา โอ้น้ำมันขุ่นนะครับ ลมก็แห้งครับ ผู้หาปลาก็ หนาวเลยครับ น้ำมันขุ่นมันบ่แดดนะครับ ก็แม่นความกระจอกมันว่าอายุว่า ฝนตกมันก็ ธรรมดาครับน้ำมันก็ขุ่นนะ น้ำขุ่น แต่ถ้าเกิดตกแล้วที่นี่ก็มันแดดมันก็ดี ได้เห็นได้หยังอยู่นี่นะครับ ได้ยิงอยู่ มื้อนี้ผลงานก็บ่ได้แท้มื้อนี้ พลาดเลยครับมื้อนี้ ไอ้ปลาหยังนั่นน่ะ ฮะ โอ้ ปลาหยังบุ โอ้นี่ครับ อู้งามตัวละสีนี่
มันปลาหยัง
โอ้ ปลาหยังบ่นี่ครับ โอ้กินห้ำจนนี่เลยนะ ตัวเดียวครับ <laughs> เมื่อนี้ หางแดงหางส้มโอ้งามจังเลยครับ
มาอีก
ครับผลงานตัวเดียวนี่ไม่ยิงปลาแต่ว่าเอาเบ็ดโยนน้ำครับ ไหนเยอะไหนเยอะ โอ้จ้างเขาซื้อปลามัน
พง
ฮะ
น้ำพง
ว่า
นั่นปลามา
รู้นั่นกันปลา เอาครับ <laughs>
ย่างเสือออกไป ย่างไปหลายเสือย่างไปหลาย พวกติดงูเนี่ยผมไว้ อันตะก่อ
มันยังบ่มีตะกอนมันบ่ได้ตะกอน
รถกับซ้ำนี่เนี่ยดึงแมนหมดนะกันบอกออก เปิดหน้าเราก็ เฮ้ยเบิ้ง
ปานตัวนี้มันเขาจะลากนี้
นี่คือเราวันตะพวกนี้เป็นหนัง จะพ่อข้าวอย่าง เก้าออก
ไม่ โอ้ย เราไปของไป